ครับผมนะแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE ครับผม โอ้ยนี่คือเสียงโซโล่ครับ โอ้โหอลังการจริงๆนะครับอ่ะโอเคครับผมนะพบกับ JUMBOH GUITAR FIRE ครับอันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวนะครับว่าเจ้าตัวนี้ใช้งานอะไรอย่างไงบ้างแล้วกันนะครับก็คือจะเป็นแบบว่ามีทั้งแบบระบบ preset ก็คือ 1 2 3 4 แล้วก็มีตัว control นะครับสามารถจะผสมเสียงได้เลยหรือเอาอะไรมาเพิ่ม สมมติอันนี้เป็นเสียง clean เปล่าๆเราต้องการ delay กับคอรัสเข้ามากดแค่นี้มาเลย เห็นไหมครับนี่นะครับนี่คือวิธีการใช้งานแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกดตรงนี้นะครับเป็นระบบ manual นะครับก็คือกดได้เลย PM EQ Reverb Delay Modulation นะครับหรือว่าจะเป็น Overdrive และ Compressor แบบนี้ก็ได้ นี่ครับนะแล้วแต่เราจะใช้งานนะครับใครชอบกดเยอะๆก็ได้หรือว่าใครจะชอบเป็นระบบ preset แบบผมก็คือใช้เป็น1เสียง clean 2 clean solo นะ3แตก4โซโล่ อะไรแบบนี้นะครับก็ได้เลยเนาะระบบ Input Output เขาก็มี1 Input ก็คือจะเข้ากีตาร์ได้แล้วก็มี Aux In ด้วยนะครับสามารถเสียบหูฟังได้ด้วยแล้วก็มี2 Output ก็คือ LR นะเป็น mono jack mono นะปกติเลยนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์แล้วก็ซีเสียบหม้อแปลงประมาณนี้แล้วกันนะครับนะใช้งานง่ายนะครับคือคุณจะเล่นอะไรเนี่ยกด edit เข้าไปตึ้งเนี่ยนะครับเข้ามาหน้าจอของการแก้ไขนะครับไฟขึ้นเสร็จปุ๊บปรับเสร็จปุ๊บกด save 2ครั้งนี่แค่นี้เองครับผมนะถ้าไม่ save นะครับก็กด exit ออกไปแค่นั้นเองแล้วก็มีปุ่ม control นะครับเนี่ยมันจะกระพริบแบบนี้นะครับนะน่าจะเห็นกันอยู่นะครับ นะครับกระพริบแบบนี้เห็นไหมคุณจะเอาอะไรใส่เงี้ยคุณกดได้เลยสมมติจะเอา reverb เอา EQ ใส่เข้าไปด้วยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันก็กระพริบแต่ถ้าคุณไม่เอาก็กดออกนะครับถ้าจะเอาเสร็จปุ๊บกด save แค่นั้นเองครับมันก็จะไปอยู่ในตัว control แล้วแบบนี้ง่ายเนี่ยแค่นี้เองอธิบายแป๊บเดียวน่าจะเข้าใจกันอยู่เพราะว่ามันใช้งานง่ายจริงๆนะครับแล้วตัวนี้คือเรียกว่าโอ้โหผ่านมือผมมาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะกันนะครับ <laughs> นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าเสียงแตะเสียง clean เนี่ยหลายๆคนน่าจะปรับกันได้อยู่แล้ว basic เลยก็คือ clean ก็คืออันที่ 1 อยู่แล้วนะครับนะก็กด edit ก่อนนะครับ เนี่ยครับอันที่2นะครับนะอันที่1เนี่ยอันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วก็คือมีการจำลองของ acoustic amp ด้วย นะครับนะเคยรีวิวกับกีตาร์โปร่งมาแล้ว นี่ก็ใช้เป็น amp clean ปกตินะครับ นะครับมาดูเสียงแตกนะครับ เสียงแตกเดี๋ยวผมหาก่อนไม่แน่ใจลืม น่าจะเป็นไดอันที่ประมาณอันที่7ครับแล้วแต่นะจะเป็น stack ก็ได้หรือว่าจะเป็นไดก็ได้หรือว่าจะเป็น lead ก็ได้ นะครับมันแล้วแต่นะครับว่าเราแบบว่า จะใช้งานอะไรไงแต่ถ้าเป็น lead เนี่ยผมบอกได้เลยว่าหนา หนาเลย อันนี้คือขนาดยังไม่ได้ปรับนะไดก็จะแบบว่า ประมาณนี้ก็คือถือว่าหนาได้ไหมอะไรได้ไหมได้หมดครับมันอยู่ที่เราปรับ
แล้ว จะเป็นสิ
เนี่ยครับนะมันอยู่ที่เราปรับ เห็นไหมครับ มันอยู่ที่เรานะครับแล้วก็พวก stack อะไรอย่างนี้ก็ถือว่าได้เลย นะครับไดนี่เหมือนกับพวก amp Boss นะครับ stack นี่ก็เหมือนกับพวก Marshall ต่างๆอันนี้นี่คือความคิดส่วนตัวนะประมาณนั้นนะ Marshall Metal นะครับก็ประมาณนี้นะครับอยู่ที่เราจะเลือกใช้งานแล้วกันนะครับนะมันคือใช้งานได้หมดนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมลองเสียงให้ดู คอรัส นี่เป็นเสียงโซโล่ มันก็ไม่ delay อลังการ นะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าเสียง rhythm อันนี้เป็นเสียงโซโล่ ก็จะมีเสียง delay ที่ค่อนข้างจะดังหน่อย โอ้โห กระหึ่มลุ่มล่ำไม่ธรรมดาคือนอกจากจะใช้งานง่ายแล้วเนี่ยก็ยังเรียกว่า ประหยัดเนื้อที่และค่อนข้างไม่ได้ใหญ่มากนะที่เห็นนะครับคือแบบว่านิดเดียวนะครับนะใหญ่กว่า ME70 นิดเดียวแค่นั้นเองนะครับนะพกพาง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือนี่อันจ่ายให้กับแป๊บหนึ่ง หาเขาเรียกว่าหาเคสอะไรพวกนี้หาง่ายนะครับหาเคสง่ายเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับใครที่แบบว่า
เท่าไหร่ครับ
หา BOSS ME80 อยู่แล้วกันนะครับก็ มาจัดไปได้เลยเนาะ โอ้โหเสียง clean เขาเนี่ยแบบว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับนะ คือมันจะให้ feel แบบว่าอารมณ์แบบอารมณ์ก้อนอะไรประมาณเนี้ย ครับนะมีคนถามมาว่าเอ๊ะ Boss GT อะไร GT 100กับพวก ME 80มันแตกต่างกันยังไงครับก็คือถ้า GT 100ก็จะเป็นในระบบของพวก จะเด่นในเรื่องของพวกจำลองแอมอะไรพวกนี้นะผมว่าแอมเขาเนี่ยแบบเด็ดเลยอ่ะ คือถ้าส่วนตัวถามแบบตรงๆตอบตรงๆแอมเขาเด็ดกว่าตัวนี้ นะมันเหมือนมันสมจริงมากกว่าอะไรประมาณนี้เนาะ ประมาณนั้น GT 100นะครับอันนี้ถามส่วนตัวนะครับอันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนี่วางใจให้เป็นกลางเลยนะครับแต่ว่าถ้า ME 80เนี่ยมันก็จะได้เรื่องความแบบว่า เป็นเหมือนระบบของก้อนใครที่แบบว่าเปลี่ยนจากก้อนมาเป็น เล่นเอฟเฟกต์ multi เนี่ยนะครับผมว่าตัวเนี้ย ตอบโจทย์กว่านะครับ นะครับตอบโจทย์กว่าคือ เวลาคนที่เปลี่ยนจากก้อนมาเป็น multi เนี่ยนะครับเขาจะชิน sound ของระบบอนาล็อกก็คือระบบก้อนนั่นเองนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนไปเล่นพวก GT 100หรือ HD 500X อะไรพวกเนี้ย คุณจะไม่ชิน sound เด็ดขาดเลยนะครับนะมันแล้วแต่นะแต่ว่าลูกค้าของผมบอกกันแบบนี้เป็นเสียงเดียวกันคือ ปรับยังไงก็ไม่ได้เหมือนอารมณ์เหมือนก้อนนี่แหละครับนะฮะอันนี้คือเขาพูดกันมานะในผมก็พูดต่ออีกทีนี่เป็นประสบการณ์แล้วแต่คนบอกได้เลยว่าเรื่องดนตรีเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆบางคนชอบอันนี้บางคนไม่ชอบอันนี้เพราะนั้นไม่ควรดราม่ากันโอเคนะ นะครับผมอะไรอันนี้คือเล่าให้ฟังนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ย ถ้าจะเปลี่ยนแบบก้อนนะมาเล่นนี้ดีกว่า นะครับแต่ถ้าเล่น multi effect อยู่แล้วก็ไปเล่นโดดไปเล่นนู่นเลย GT 100หรือ HD 500X อะไรอย่างเงี้ยจะเรียกว่าดีกว่าประมาณนี้นะครับเรียกว่าดีกว่าเลยนะครับ นะครับนะประมาณนั้นเนาะใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถที่จะเรียกว่า คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็มาสอบถามกันได้เลยวิธีการปรับยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยเนาะก็แบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันกันแล้วกันครับอ่ะขอบคุณทุกท่านด้วยกันครับอันนี้ก็ รีวิวให้ลูกค้าก่อนส่ง <laughs> นะครับแล้วรีวิวให้น้องชายก่อนส่งเลยแล้วกันนะครับนะก็ฝากร้านของผมไปด้วยกันนะครับขายจริงส่งจริงนะมาซื้อขายแลกเทิร์นกีตาร์เอฟเฟกได้หมดเลยนะครับกับแอดมินJUMBOH GUITAR FIRE นะตอบเองโพสเองพูดเองรีวิวเองเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับนะเกิดจากผมเองล้วนๆเลยกันนะครับอ่ะโอเคครับผมผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยกันนะครับหากเป็นประโยชน์ก็แชร์กันไปนะจะได้แบบว่าเอ้ยเพื่อนๆอยากจะฟังเสียงหรืออยากจะได้เคล็ดลับความรู้ความแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะว่า แชร์กันไปคุยกันได้กันนะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ